อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินในยามเช้านะคะพี่น้องจ๋า วันนี้พามาชมบรรยากาศตอน 6 โมงเช้าค่ะพี่น้องนะคะ เห็นกระต่ายสองตัวนั้นไหมคะ กระต่ายป่าค่ะพี่น้อง คนบ่ได้เลี้ยงจ้า เมื่อกี้เห็นมันอยู่นี่แหละ มันแล่นไปพี่น้อง พอดีสิมาเก็บหมากอันนี้ค่ะพี่น้อง เก็บหมากอันนี้ไปจัดแจกันนะคะ ไปจัดแจกันนะคะ เนี่ย สวยๆ นะคะ จะไปจัดแจกันนะคะ สวยงามมากแล้วก็ทนทานด้วยนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เอาไปจัดแจกันนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ ดูสิ ความสวยงามนะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ วันนี้ก็มามอบความสุขให้กับเพื่อนๆ นะคะ ด้วยการพามาเก็บดอกไม้ค่ะ เก็บหมากไม้ค่ะพี่น้อง เก็บหมากไม้นะคะ เก็บหมากไม้ โอ้ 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 เหี่ย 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 บ่รู้คือกันจ้าว่ามันชื่อหมากอีหยังนะคะ แต่ว่ากู้ปีสิมาเก็บเอานะคะ จะมาเก็บเอาไปใส่แจกันนะคะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆ ค่ะ เอาไปจัดแจกันแล้วก็อยู่ได้ทนด้วยนะ อยู่ทนด้วยนะคะ ดูสิ สวยงามค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ อันตอนที่มันเป็นดอกนะ ดอกมันสีขาว เอาไปจัดแจกันก็งามค่ะพี่น้อง จัดแจกันก็อยู่ได้นานเหมือนกันนะคะ นะคะ ดูสิ สวยงาม ลูกแดงๆ อันนี้เอาแดงๆ สักหน่อยเนาะ เอาแดงๆ สักหน่อย เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ โอเค พอแล้วค่ะ ดูสิ สวยไหมคะ สวยงามค่ะ นะคะ ก็มาเก็บบรรยากาศความสวยงามธรรมชาตินะคะ ไปมอบให้เพื่อนๆ นะคะ ดูสิ สวยงามนะคะ ดูสิ นะคะ สวยไหมคะ แล้วเราก็จะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ต่อนะคะ ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาเก็บแบล็คเบอร์รี่กันต่อนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ นะคะ ไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บด้วยกันนะคะ แต่ที่ถ่ายให้ดูตัวนี้มันยังไม่สุกนะคะ ถ้าสีแดงมันจะเปรี้ยวนะ กินแทนบักส้มบ้านเฮาได้นะคะ กินแทนบักยมบักเล็บแมวบ้านเฮานะคะ ดูสิสวยงาม เยอะพี่น้อง หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย หลายนะคะ หลาย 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 ดูสิ หลายนะคะ หลายอีหลีพี่น้องด้วยล่ะ นี่นะคะ ป่านี่แม่นหมดค่ะพี่น้องจ๋า สวนบ้านนี่ค่ะพี่น้อง สวนหมู่บ้านนะคะ แม่นหมดค่ะพี่น้องนะคะ ดูสิ เป็นนี่ อันนี้น้อยกำลังเป็นใหม่นะคะ พี่น้อง กำลังเป็นใหม่ ดอกมงดอกไม้ก็งามค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งดูล่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ แม่นหมดค่ะพี่น้อง เป็นแต่สะออนสะออนนะคะ ดูสิ ดูสิ นะคะ ส่วนนี้มันยังบ่แก่ เดี๋ยวเราไปเก็บหม่องแก่ๆ กันนะคะ ดูสิ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกมงดอกไม้ก็สวยค่ะพี่น้อง ด้วยล่ะ ดอกไม้ก็งามงามจ้า นะคะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้เพื่อนๆ เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ให้เพื่อนๆ ดูความสวยงามนะคะ สวยงามจริงๆ นะคะ มีของอยู่ของกินบ่อึดค่ะพี่น้อง บ่ได้เว้าเป็นค่ะพี่น้องค่ะ ตามที่อัน คันแม่นนั่นก็เบิ่งคลิปที่ผ่านมาก็ได้จ้า ผลหมากรากไม้บ่อึดกินค่ะพี่น้องนะคะ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง จะเป็นหมากแบล็คเบอร์รี่นะคะ แต่ว่าคันไปอีกฝั่งหนึ่ง สวนทางนั้นย่างไปคนละ คันออกจากบ้านมาคือย่างตรงก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้มาเอาหมากแบล็คเบอร์รี่นี่นะคะพี่น้อง กินส้ม อุ้ย สุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บหลายนะคะ แซ่บมากๆ เลยนะคะ อันนี้คือลูกที่มันสุกแล้วนะคะ เนี่ยสุกแล้วสีดำค่ะพี่น้อง สีดำจะหวานนะคะ แต่ว่าสีแดงจะยังเปรี้ยวอยู่นะคะ พอดีกินส้มค่ะสีแดงนะคะ นะคะ ดูสิ อันนี้สุกแล้วนะคะ ช่อใหญ่มากเลย พวงใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ดูสิ ดูสิ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ บ่ได้เว้าเล่น แซ่บแซ่บแซ่บ มีอีกไหมเอ่ย ที่มันสุกๆ แล้วนะ ดูสิ สวยงามจริงๆ ค่ะพี่เพื่อนจ๋า ค่ะ ก็ได้แนวไปกินนะคะพี่น้อง แนวไปกินส้มแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวไปกินส้มนะคะ ก็คือแบล็คเบอร์รี่นะคะ เป็นมุนตาสะออน ตาออนซอนอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าคือบ่มาเก็บไปขายเนาะ อยู่ในห้างมีขายนะคะ อยู่ในห้างมีขายแล้วจ้า ก็สิเขาเจ้าเก็บหมากใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะ พวงใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะจ้า เขาเก็บไปขายกันแล้วค่ะพี่น้อง อยู่ในห้างก็มีนะคะ เขาเจ้าลบ่เก็บกันนะค่ะพี่น้อง นะคะ ดูสิ สวยงามนะคะ สวยงามมากๆ เลย ดกพร้อมนะคะ ดกแล้วก็พวงใหญ่พร้อมนะคะ ช่อใหญ่ด้วยนะคะ โอ้ย ตาออนซอนพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมาเห็นนำนี่ใช่ปะ ดูดอกพี่น้อง อันนี้มื้ออื่นพอดี พอดีเก็บจ้า มื้ออื่นนี่ พอดีเก็บเลยจ้านี่ เต็มไปหมดค่ะพี่น้อง เต็มไปหมดค่ะ ดูสิ สุดยอดจังเลยดูสิ แต่นี่มันอยู่สูงนะ มันเอาไม่ได้นะ เฮาก็เก็บ หาเก็บเอาแต่หมากต่ำๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนี่ย เต็มพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลดจ้า คุณน่ะ โอ้ย ซ้อนซ้อนพี่น้อง แม่นหมดค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งดูล่ะ แม่นไปหมดค่ะพี่น้อง เนี่ย สุดหมู่บ้านนี่พี่น้อง เราก็จะเก็บแต่ที่มันอร่อยอร่อย เปรี้ยวๆ อมหวานนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันก็มีหนามอยู่เด้อพี่น้อง จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย